มีคนติดอยู่ฝั่งปุ้นนะเจ้าเนาะคาดว่าแหมบ่เมินน้ำจะท่วมที่หั่นเนาะบัดเดียวนี่นะเขาจะต้องช่วยคนฝั่งปุ้นออกมาเนาะนาทีระทึกใจทีนี้ลำปางขณะนี้น้ำปลากำลังมาถึงอบต.วังไส้นะเจ้าน้ำแห้งขนาดเจ้า หลายคนบอกว่าบ่เคยปะเหตุการณ์จะอี้นะเจ้าบางคนก็เตรียมตัวทัน บางคนก็เตรียมตัวบ่ทันนะเจ้าเนาะพอแล้วน้ำแห้งขนาดมานักเจ้าปีนี้นี่นะเจ้าคือแม่น้ำวังเนาะพอตังปุ้นนะเจ้าน้ำมาแห้งขนาดเนจะเพื่อพอแหมกำหนึ่งเนาะเพราะว่าแนนบักไข่ยืนตั้นนี่เมินนะเจ้าเนาะพออบต.วังไส้นะเจ้าจมไปแล้วนะเจ้าเนาะพอโดยนะเจ้า โอ้เดี๋ยวแนนจะหีบขึ้นจากขวาไปก่อนนะเพราะน้ำมาแห้งไข่ตีอยู่ตั้งลุมใต้น้ำวังนี่นะเจ้าเก็บของล้อได้เลยเนาะเพราะว่าน้ำนักแล้วก็น้ำแห้งขนาดเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นเต็มสะพานแล้วนะถ้ามันขึ้นล่นขวามามาได้นะเจ้าโอ้โหบ่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเป็นจะได้นะเจ้าเนาะมีคนติดอยู่ฝั่งปุ้นนะเจ้าเนาะคาดว่าแหมบ่เมินน้ำจะท่วมที่หั่นเนาะบัดเดี๋ยวนี้นะเขาจะต้องช่วยคนฝั่งปุ้นออกมาเนาะนาทีระทึกใจเลยนะเจ้าเอาใจช่วยกันนะเจ้าเนาะพอเนาะเปิดกำลังจะข้ามมานะเจ้าเอาใจช่วยกันนะเจ้ารุ่นนะเจ้าแนนกับรุ่นอยู่ที่นี่นะเจ้าเนาะก้อยๆมาเนอะสู้ๆนะเจ้า ปีก้อยๆกลับมา รุ่นขนาดนักเจ้าปีจะถึงละสู้ๆปีเห็นน้อยเดียว โอเคถึงแล้วเจ้าปีอันนี้ก็คือน้ำปลามาแห้งขนาดนั่งเนาะแนนมาถึงตรงนี้นะเจ้าที่หอพักมีคนติดอยู่เนาะที่สำคัญเรื่องเครื่องนะเจ้าของลุงอันนี้เขาต้องฝากปีๆช่วยกันนะเจ้าเอาของไปให้ฝั่งตังปุ้น
แต่ตีเขาใจช่วยกันกี้นะกะ
ปีรอกำเนอะเดี๋ยวแนนส่งไปเถอะมีอยู่กี่คนปี มีกี่คน มาได้ยิน15มี15เดี๋ยวแนนเอาไปเพื่อเพื่อเด้อเอาไปสักสาว30เพื่อไว้กินพอความเจียวความแห้งของน้ำนะเจ้าคนข้ามมามาได้แน่นอนได้เวลาแล้วเจ้านี่คนดึงไปละ ค่อยๆไปอันนี้แนนส่งน้ำกินไปเพื่อปีฟังเนาะ แนนช่วยอย่างได้มานั่งนะเจ้าแต่ถ้าช่วยอย่างได้แนนจะมานิ่งเฉยนะแนนจะช่วยนะพี่ดึงเอาไปแบ่งกันนะเจ้ากินกันเพื่อพอเลยนะถ้าผมพอเดี๋ยวแนนเอาเพื่อแหนมค่อยๆ นี่ก็ของกินมากมายเลยนะเจ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะเจ้าหน่อยเดี๋ยวไปจะดึงไปแล้วนะเจ้า ก้อยๆ ไปแล้วเจ้าดึงไปฝั่งปุ้นนะเจ้ามันจะติดสายไฟท่านหน่อย ได้ละ ติดนั่นนะเจ้าเปิ้นแบ่งกันกินตั้งบนปุ้นพอละฝากปีกู้ภัยตัวนะเจ้าตีนี่นะเจ้านักนะเจ้าแล้วอันเนี้ยเป็นบางซอยนะเจ้าบางซอยเป็นนักขนาดฝากมาจ่วยตัวนะเจ้าตีนี่หน้าวัดถุงเป้านะเจ้าเนาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะเจ้าเนาะไข่ตีอยู่หลังจากนี้ไปน้ำชุดเนี้ยมันจะไปแจ่โฮมลำปางนะไข่มีป่อมีแม่นะเจ้าดูแลให้ดีนะเจ้าเพราะว่าน้ำชุดนี้ไปถึงนะมันนักขนาดนักวันนี้เหมือนแนนเป็นนักข่าวเลยนะเจ้าแต่ว่าเดี๋ยวแนนจะต้องหีบปิกพะเยาเข้าอ่ะพะเยาเจียงใหม่เจียงไฮ้กับนักเหมือนกันนะเจ้าเนาะ